ทำใช่ไหม
ทำอะไร
ปาก
ใครบอกว่าไม่ทำล่ะ
ให้หนูได้สวยเหมือนแม่บ้างนิดนึงที่ผ่านมานี่มีแต่คนเรียกหนูว่าหม่ำ
ฉีดไปฉีดมานะคะญาติจำไม่ได้ว่านี่คือญาติตัวเอง หน้ามันเปลี่ยนค่ะ
ก็จะนิยมในเรื่องของปากลูกกระจับเหมือนกับปากรับทรัพย์
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยสยามพาร์คซิตี้สวนสยามโลกแห่งความสุขสนุกไม่รู้ลืม
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
เขย่ง 9 กระโดด
กระโดดใช้ชีวิต
คุณชื่ออะไรดีเจดอทครับผม
ครับผมดีเจโอ๊ตครับ
ส่วนผมดีเจเดนะครับ พวกเราจากคลื่นซีด เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม ไว้มันพันใหม่นั่นเอง
วันนี้ก็ถือว่าเข้าสู่ช่วงของการปิดเทอมแล้ว
ครับ
เป็นไงบ้าง
อยากไปโรงเรียนจังเลยอ่ะ
นี่เป็นเด็กที่ดีมากนะ
จะไปโรงเรียนจังเลย
ปกติในเวลาเปิดเทอมเขาค่อยตัดผม
ครับ
ไอ้นี่ตัดผมฮะตอนเขาปิดเรียนโอ้ทรงนักเรียนนี่ได้มากเลยนะ
ลองทรงสูงลองทรงสูง
อันนี้อันนี้ไม่ได้ตัดเพราะทรงนักเรียนนะฮะผมตัดเพราะนิสัย
อ๋อ
เกรียนครับผม
และสำหรับรายการเขย่ง 9 กระโดดของเราวันนี้ช่วงทำนองนั้นพบกับความหรรษาสุดเกรียนของสองหนุ่มลิปตาเกาะกระแสการถ่ายภาพซ้ำที่เดิม ไอเทมใหม่ของไอคอนป๊อปอาร์ตและอัปเดตการทำงานโปรเจกต์ถ่ายรูปโมเดลจิ๋วในช่วงกระแสนิยมออกสนามบุกไปดู ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนงาน Seed Award ครั้งที่ เก้า และช่วงตัวจริงพบกับผู้หญิงที่สั่ง action ได้ดังไม่แพ้ผู้ชายสาลินีเขมจรัส
เต็มอิ่มแน่นอนครับวันนี้
ครับผม
ทำไมฮะกับข้าวเยอะหรือเต็มอิ่ม
ครับผมแล้วแต่ถ้าหิวก็กินครับผมวันนี้เนี่ยบอกให้เลยว่าเข่าจะต้องดีนะ
หรอทำไมมันเกี่ยวอะไรกับเข่าอ่ะ
เพราะว่าเราจะได้กระโดดกันเต็มที่ไงวันนี้
ช่วงแรกดีกว่าทำนองนั้นนะฮะวงนี้ต้องบอกว่าพอพูดปุ๊บคนต้องรู้จัก
คุณรู้แล้วเหรอ
นี่ไงนี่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 
อะไรฮะอ๋อแท็กซี่หาแท็กซี่อยู่
แท็กซี่บ้า นี่วงนี้วงนี้
วงอะไรอ่ะ
วงบ้องตาครับ
ลิปตา
แต่ผมชอบนะเวลาเขาขึ้นคอนเสิร์ตนี้เขาจะต้องหาลูกเล่นอะไรมาสนุกสนานได้ตลอด
อืม ครับ อืม
มีความเป็นตัวของตัวเองสูง
ครับ
ฮะ
ไม่ธรรมดา วันนี้คุณจะไปที่ไหนเนี่ย
วันนี้บอกกันเลยว่า แค่สถานที่ที่ไปนัดเจอพวกเขาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาละครับ
ครับ
เฮ้ยจริงดิ
จริง
มันจริงอย่างนั้นเลยเหรอ
จริง ๆ ฮะ แค่สถานที่ที่ไปนัดเจอนี่ก็น่าสนใจแล้ว
โอ้ที่ไหนที่ไหน
ที่นี่เลย
ในช่วงทำนองนั้นวันนี้ครับ ผมพาทุกคนมาพบกับสองหนุ่มนักดนตรีอารมณ์ดี ที่ขึ้นชื่อเรื่องการแสดงสดที่สนุกสนาน หรรษาโป๋งชึ่ง สุดเกลียน ในบรรยากาศของร้านซูชิ แต่เอ๊ะ ว่าแต่ว่าทำไมต้องเป็นร้านซูชิเนี่ย
ปลาไหลทะเลปลาไหล
โยไซมาเซเฮ้ย
อ้าว
เอา คุณดอท
คุณแทนนี่
คุณมาทำอะไรเนี่ย
ก็ผมมารอลิปตานี่ไง
เอาละปะโท
เออ
เอ่อ
ไม่ทราบจะรับน้ำอะไรดีครับ
อ้าวพี่คัตโตะ
ครับ
เฮ้ย
ขอโค้กแก้วน้อง
ยังคงใช้ชีวิตคนเดียวยังคงฟังเพลงเดิมคนเดียวยังคงเดินต่อไปคนเดียวยังไม่มีปลายทาง ยังคิดถึงแต่เรื่องเก่าๆยังคงไปที่เดิมของเรา ยังคงมีแต่ความเงียบเหงายังรู้สึกอ้างว้างอยากที่จะรู้ ว่าเธอเป็นอย่างไร จะสุขหรือทุกข์ร้ายดีแค่ไหน เธอจะคิดถึงบ้างไหม คิดถึงบ้างไหม ส่วนฉันนั้นยังยังคงรักเธอไม่เคยเปลี่ยนไป ยังมีหัวใจที่มีเอาไว้ให้เธอเท่านั้นฉันนั้นเป็นของเธอ ยังคิดถึงเธอ ยังคงมีชีวิตเหมือนเธออยู่ข้างกันยังคงรักเธอไม่เคยเปลี่ยนไป จะมีทางใดที่เราจะได้พบกันอีกครั้ง ฉันนั้นยังมีความหวัง ติดอยู่กับความหลังไม่ไปไหน ยังรักได้แค่ มีเรื่องราวอีกเป็นร้อยพัน มีถ้อยคำอีกเป็นล้านคำอยากจะเล่าให้เธอได้ฟังแต่เธอไม่อยู่แล้ว ก็คงทำได้เพียงแค่รอเธอจะมีโอกาสจะขอให้ฉันอีกสักครั้ง เธออาจจะลืมเรื่องเราไปแล้วมีใหม่ไปแล้วแต่ฉันยังฟังเพลงเดิมๆที่เคยร้องไห้ตอนนี้เธอไม่แต่ฉันยังเธอพร้อมจะเดินมาทางใหม่ๆเธอพร้อมจะไปแต่ฉันยัง Keep calm stay cool เธอทำได้แต่ฉันยังจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ที่ shine bright แต่ฉันยังนอนคนเดียวบน king size เธอ alright แต่ฉันยังรูปคู่ที่เคยถ่ายแต่ทิ้งไปแต่ฉันยังเรื่องของเรามันอาจจะตายเธอลืมได้แต่ฉัน
ครับผมและตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับสองหนุ่มวงลิปตานะครับพี่กโตะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณแทนครับผมนี่
ไปโยไซมาเซ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่เล่นใหญ่เล่นใหญ่
ทำไมทำไมวันนี้ถึงพาผมมาร้านซูชิฮะวันนี้
เพื่อนนิดหนึ่งอันนี้เป็นร้านเพื่อนสนิทครับ
อ่า อ๋อ
เซริวซูชิ
อ๋อ
เป็นร้านเพื่อนสนิท
ใช่เป็นร้านของเพื่อนสนิท
ครับ ก็ถามว่าอยากเล่นดนตรีที่ไหน
ครับ
พี่แทนเลยบอกว่า
ก็เลยครับ อยากมาลองเล่นร้านซูชิดูเพราะว่าไม่เคยเห็น
ครับ
เพราะว่าอันนี้เป็นครั้งประวัติศาสตร์นะที่เรามาเล่นดนตรีกันในร้านซูชิ
ครับ
วันนี้เราให้พี่แทนได้เตรียมอาหารมาให้พวกเราให้
อ๋อ
จริงเหรอ
ดอได้ทานด้วยก่อน
ให้ผมได้ทานด้วย
ต้อนรับเขย่งก้าวกระโดดครับ
ครับ
ครับ
เรียกว่าเป็นครั้งแรกของรายการที่จะมีการที่แทนทำซูชิให้เปิดก่อน
ผม
ครับ
โอ้โห
งั้นเชิญเลยครับ
เดี๋ยวนะ
เขาทำ
พี่แทนครับ
ครับไปดูนะฮะผมขอใช้เวลาห้าวินาทีในการเตรียม
เองเลยใช่ไหมฮะ ครับผม
เฮ้ย
ฮะ
เสร็จแล้ว
โอ้โห
มาเซ่มาเซ่
โอ้โห โอ้สุดยอดมากเดี๋ยวขอดูหน้าตาหน่อย
นี่
นะฮะ
นี่จับดีๆนะฮะ
อันนี้มันเขาเรียกเป็นเซตเซตพรีเมียมครับของที่นี่
ครับ
โอ้นี่เป็นเซตพรีเมียมของที่นี่
เออก็อยากจะรู้แบบว่าชีวิตของลิปตาในอีกมุมหนึ่งที่หลายคนยังไม่รู้ถือว่าจะได้แรงบันดาลใจดีจากพี่คัตโตะและคุณแทนด้วย
ครับ ครับ อืม
ครับอืม
นะครับจริงๆแล้วตัวตนของลิปตาคืออะไรฮะ
มันคือการทดลองว่าอยากลองทำอะไรใหม่ๆในทุกวันครับ
ครับเพลงเราเป็นเพลงแบบ easy listening เป็นเพลงฟังสบายแล้วมันขัดกับอะไรที่เราทำออกมาแล้วมันแบบตลกอะไรอย่างงี้
ผมคิดมากเลย
อืม
คิดว่าจะทำอย่างนี้แล้วจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าคิดว่าจะเป็นแบบนี้แล้วจะทำอย่างนี้ไม่ได้หรือเปล่า
อืม ครับอืม
พอคิดไปคิดมาแล้ว เรามัวแต่คิดว่ามันมีเงื่อนไขอะไรบ้าง
อืม
ทำให้เราไม่กล้าทำอะไรสักอย่างครับ
ครับ
แต่ว่าทุกวันนี้พอทำงานกับแทนเรารู้สึกว่าเกิดทำอะไรขึ้นมาเนี่ยทดลองถ้ามันจะไม่
ครับ อ่ะ
work บ้าง
อืม
ก็จะต้องเข้าใจแล้วก็ให้มันมีความเป็นกันเองนะครับเป็นความธรรมชาติเหมือนกับทุกวันนี้เราไม่ได้เป็นศิลปินนะ
อืม ครับ อืม
ผมกับแทนเนี่ยเวลาไปเล่น
ไม่ได้คิดว่าเป็นศิลปิน
ดนตรีเนี่ยก็เหมือนกับ น้องๆแฟนเพลงเนี่ยเขาเป็นน้องของเราคนหนึ่งเป็นเพื่อนเราคนหนึ่งนี่แหละ
อืม อืมคอนเสิร์ตไหนที่เราแบบว่าที่ผ่านมาของเราแล้วเราชอบที่สุดเอาที่สุด
ผมผมเลือกคอนเสิร์ตแรกของลิปตาตอนนั้นเราไปเล่นที่สนามม้านางเลิ้ง
คอนเสิร์ตแรก
ฮะ
ครับ
แล้วตอนนั้นไม่มีคนดูเลยครับแล้วก็ไม่มีใครรู้จักเราเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
มีคุณแม่ผมกับมีญาติผมประมาณสี่ห้าคนนะมาอยู่
แล้วผม
อืม
ข้างหน้าแค่นั้นเอง
ผมรู้สึกว่ามันคือก้าวแรกที่
ครับ
ที่เรากลัวครับแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง
ครับ เออ
เวลาเราทำอะไรก้าวแรกมันยากนะดอทมันมันยากที่ว่าเราจะกล้าออกไปทำในสิ่งที่เรากลัว
ครับ อืม
เราไม่อยากทำออกจากรูทเดิมๆในชีวิตเราเนี่ยผมว่าการออกไปเนี่ยก้าวแรกมันยากมากแล้วคอนเสิร์ตแรกมันก็ไม่ได้
อืม ครับ
work หรอกครับ
อืม
แต่ว่าไอ้สิ่งที่มันได้กลับมาเนี่ยคือเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเราก็พอทำได้
อืมและที่สำคัญเขาบอกว่าความเกรียนความฮาความตลกของลิปตาเนี่ยไม่ได้มีแค่สองคนไม่ได้เกิดจากแค่สองคน
อืม
เพราะวงก็บอกอย่างนั้นใช่ไหมฮะจริงๆแล้วเกิดจากทีมงานอีกหลายคนมีใครยังไงบ้างลองเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ จริงๆแล้วเราเนี่ยเหมือนจริงๆเหมือนแค่ เป็นด้านหน้าด้านหลังเนี่ย
อืม
พวกเพื่อนๆของเราเนี่ย
ครับ
เกรียนกว่าเราครับ แล้วพอเราไปอยู่เนี่ยเหมือนเราซึมซับพลังงานเหล่านี้มาคุณเม้งมือเบสอยู่ด้วยกันมานานแล้วนะครับก็เป็นคนน่ารักมากพูดน้อยช้อปปิ้งหนักนัตตี้นี่เป็นเพื่อนซีผมเลยอยู่ในทีมเสือร้องไห้ด้วย
ฮะ ครับครับ อืม ครับผม
ครับมือคีย์บอร์ดเนี่ยจะมีสองสามคนนะฮะ
ครับฮะ
จะมีที่ชื่อพี่กุ๊กนะครับแต่วันนี้พี่กุ๊กไม่ว่างนะก็จะเป็นไอ้เว่ยครับเว่ย
ครับ อืม
เว่ยอยู่วง twenty Town นะฮะ
เอาวันที่เท้าโอ้คุ้นเคยเออเออเออครับ
อ๋อ มือกลองพี่ป๊อปครับเป็น มือกลองเป็นเอ่อพี่ที่เรียนด้วยกันกับผมที่ธรรมศาสตร์
ครับ อืม
ก็ หน้าเด็กมากครับ
อืม
ทุกวันนี้เห็นแล้วเอ๊ะคนนี้อายุน้อยสุดในวงหรือเปล่าเป็นคนที่มีเขาเรียกอะไรฮะมีวินัยในการทำงานสูงมากซึ่งผมว่านี่เป็นตัวอย่างที่ดีของรุ่นพี่คนหนึ่ง
ครับ เออ ฮะ ครับ ครับผม
sound man เนี่ยก็เป็นรุ่นพี่ผมชื่อพี่ตุล
ครับ อืม ครับ
นะครับคนนี้ก็เป็นคนที่แบบว่าเป็นอาจารย์ ให้ความรู้อะไรคนหลายๆอย่าง
ครับ
ครับ
นะครับแทนมีอะไรที่ว่าจะพูดไหมฮะ
ไม่มีครับพี่ตุลเป็นเขาเรียกว่าเป็น
ทำท่าเหมือนจะมีอะไรพูดอ่าไหนพูดพูด
เป็นคนที่ทำงานกับผมในห้องอัดด้วยฮะเป็นคน
ครับ
mix เพลงลิปตากับทุกเพลงเลยแล้วก็เป็นคนที่
โอ้ ครับผม
คุมนู่นคุมนี่เวลาลิปตามีเข้าห้องอัดอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นคนที่
ครับผม
อืม
น่าเคารพนับถือมาก
เจออุปสรรคเวลาเวลาทำงานเนี่ยพวกคุณแก้ไขปัญหากันยังไงฮะ
โอ้
อืม
ทุกวงผมว่าก็มีปัญหา
อืม
แต่ลิปตาค่อนข้าง การที่เราอยู่กันมาประมาณ แปดถึงเก้า ปีแล้วมันก็
อืม
ทำให้เราเรียนรู้ซึ่งกันและกันด้วยแล้วก็เรียนรู้ว่าอะไรที่ดีที่สุดสำหรับวง
ครับ ครับ
กลายเป็นวงดูโอมันมันมากกว่าการเป็นแฟน
ครับ
กลายมากเป็น
อืม
เกือบจะกลายเป็น สามีภรรยาด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันต้องอยู่กันยาวมาก
คือทุกคนบางทีเนี่ยมันมีอีโก้ไงฮะพอทำไปแล้วคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันดี
อืม อืม
เราก็ต้องยอมทำลายสิ่งนี้เพราะว่าเมื่อเห็นประโยชน์ของส่วนรวมเนี่ยอันนี้มันก็มันก็ช่วยได้แล้ว
อืม ครับ พูดถึงในด้านของของเพลงดีกว่าแบ่งแบ่งงานกันยังไงฮะตรงนี้
ครับก็เดี๋ยวนี้แต่ก่อนผมจะเขียนเองหมด
ครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ก็จะมีคัตโตะมาช่วยด้วย
ครับ
ก็จะได้เพลงก็จะด้วยความที่เราทำอัลบั้มมาอันนี้ถึงอัลบั้มที่สามแล้วเนี่ย
ครับ
การที่เราได้มีคัตโตะเรามาเขียนด้วยเนี่ยมันก็มันก็ได้ส่วนผสมอะไรที่ใหม่ๆ
ฮะ เปลี่ยนยังไงบ้างตั้งแต่อัลบั้มชุดแรกตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีที่เก้ามันเปลี่ยนยังไงบ้างลิปตา
โหชุดแรกๆผม ผมพูดได้เลยว่าตอนนั้นยังไม่เป็นอะไรเลย
อ่า
ตอนนั้นผมอายุสิบเก้าทำอัลบั้มชุดแรกแล้วได้รับโอกาสที่
ครับ
ไม่เข้าใจว่าตอนนั้นว่าพี่บอยกับพี่สุกี้เห็นอะไรเหมือนกันไอ้ลิปตาชุดแรกนี่คือผลงานชุดแรกของเราด้วยก็แบบ
ครับ
ในระหว่างทางเนี่ยก็ก็ค่อยเรียนรู้มา
ครับ
อืม
เพราะเรามีเพื่อนๆที่เก่งๆมีพี่ๆที่คอยช่วยมีคนนู้นคนนี้มาคอยช่วยเนี่ยมันก็ทำให้เราเออเริ่มเริ่มเป็นละเริ่ม
ครับผม ครับ
เริ่มเริ่มอ๋ออันนี้คืออาชีพเราเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำยังไง
ผมบอกแทนว่าตอนแรกปีแรกที่เราเข้ามาทำงานเนี่ยเหมือนโดดเข้าไปในสนามฟุตบอลแล้วอยากเตะบอล
ครับ
รู้แค่นี้ว่าอยากเตะยังไม่รู้เลยครับวิ่งไปแย่งบอลกันก่อนเลย
อืม อืม
ยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องเป็นกองหน้าเป็นกองหลัง
ครับ
ทำได้ดีแค่ไหนต้องลงไปเตะตอนไหน
ครับ อืม
ทำอะไรใส่เสื้อยังไงไม่รู้แหละตอนนั้นมันเป็นความรักแต่ทุกวันนี้เราเริ่มรู้แล้วว่าอ๋ออะไรที่มันเหมาะกับเรา
อืม อืม อืมมีอะไรอยากจะบอกถึงกันและกันไหมฮะ
ก็เคยจะมีจุดที่จะเลิกวงกันแหละอะไรพอมันผ่านจุดนั้นมาได้เนี่ยพอผู้ชายเนี่ยมันเหมือนบางครั้งมันมีกำแพงกัน
ครับ ครับ
บางครั้งมันแบบไม่กล้าไม่กล้าพูดกันตรงๆบางครั้งบางครั้งแบบ
เออเราไม่กล้าพูดนะ ครับ
อืม
อะไรเงี้ยแล้วพอมันมันเลยมาได้เรารู้ว่าอ๋อเอออย่างที่คาโตะบอกว่าแทนเองก็มีอะไรที่คาโตะมันไม่อยากทำคาโตะเองก็มีอะไรที่มันเหมือนมันเสริมกันนะฮะ
อืม อืม
มันเติมกันเนี่ยพอพอไอ้สองอย่างนี้มันเติมกันเนี่ยมันก็โอเคมันไปได้
ครับ ครับ
มันอยู่ด้วยกันได้มันก็เหมือนมันมีชะตาให้มาเจอกัน
ครับ
ว่า ผมนี่เมื่อก่อนก็ได้ร้องเพลงกับวงหนึ่ง
ครับ
นั่นคือเจเตอร์สไตล์ให้ผมได้มาเจอกับแทน
อืม ครับ
ผมก็มีอะไรหลายๆอย่างครับนิสัยก็ไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่อยู่ด้วยกันได้มันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ผมว่ามันเติมเต็มกันอยู่แล้วเหมือนกับวันนี้ขึ้นเรือลำนี้ไปลองไปดูว่าปลายทางนี่มันจะเป็นยังไง
อืม ครับ ครับ อืม
แล้วก็ เราสนุกการทำงานแล้วมันก็มีอีกหลายอย่างที่คงจะได้ทดลองทำกัน
ครับ
ที่ผมอยากขอบคุณ ก็ขอบคุณแทนด้วยครับขอบคุณครอบครัวเขาด้วย
ครับ อืม
แล้วก็อยากขอบคุณที่สำคัญมากๆผมว่าน่าจะเป็นพี่บอยกฤษยพงศ์
ครับ
นะครับพี่สุกี้
ครับ
ที่ให้โอกาสครับ
อืม
ผมว่าเราสองคนต่อให้มีความสามารถยังไง
ครับ
แต่ถ้าไม่มีโอกาสจากพี่บอยพี่สุกี้เนี่ย
ครับ
ไม่มีทางที่ได้เขาเรียกว่า
อืม
เขย่งก้าวกระโดดมาไกลขนาดนี้อืมครับ
ครับ เห็นบอกเมื่อกี้พูดถึงเรื่องคอนเสิร์ตจะมีคอนเสิร์ตให้เราได้ติดตามกันตอนนี้ฝากได้เลยนะฮะสำหรับอัลบั้ม
โอ้ฮะ ฝากได้ครับ
ก็
ใหม่ที่จะวางแผง
ตอนนี้ก็เลยอยากจะฝากเอาไว้นะครับก็จะมีเพลงลองคุยเพลงล่าสุดของมาลิปตากับซาวไซนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะมีเพลงละครอีกสองอีกสองเพลงนะครับแล้วก็จะมีคอนเสิร์ต
ครับ อืม
นะครับในช่วงกลางปี
ครับ
ก็คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของพวกเรานะครับ
นี่
ใหญ่มาก
ชื่อขอชื่อคอนเสิร์ตนะฮะ
ชื่อคอนเสิร์ตนะครับโอป้าลิปตาบ้าที่สุด Live in นนทบุรี at Impact Arena มีซีดี
ครับ
ครับ
ใหม่ล่าสุดครับเป็นซีดีแรกในรอบกี่ปีพี่แทน
สามปีครับ
อืม
สามปีของเรานะครับ
ครับ
อัลบั้ม
ก็จะออกมาอัลบั้มชื่อว่ายังก็
อืม
ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากเอาไว้ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับที่มาพูดคุยกับเรากับเขย่งก้าว
ครับ
ครับ
กระโดดนะฮะวันนี้ผมว่าได้ได้ได้มุมมองได้ได้เปิดวิสัยทัศน์ใหม่ๆที่เรามอง
ครับผม
ครับ
ลิปตานะฮะแล้วก็ได้แรงบันดาลใจดีๆด้วยนะครับวันนี้มีมีโชว์พิเศษมาฝากเราด้วย
ครับ
จะว่าพิเศษก็พิเศษนะครับ
ใช่ไหมฮะ ครับ
พิเศษตั้งแต่เข้ามาเล่นในร้านซูชิแล้วแหละครับ
ครับ
ก็วันนี้จะมีเพลงใหม่ล่าสุด
ครับ
ครับ
เพลงชื่อลองคุยนะครับ
อืมวันนี้ต้องขอขอบคุณสองหนุ่มลิปตานะฮะที่มาที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะฮะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้วันนี้ต้องขอบคุณสถานที่ด้วยนะ
คุณดอสมากครับผม อ่าขอบคุณเซ
ครับ
คุณ
ริวซูชิครับ
อาเซริวซูชิ
ศาลาแดงซอยหนึ่ง
นี่ศาลาแดงซอย
อื
นี่
หนึ่งนะฮะเผื่ออีกหน่อยอาจจะขยงขยายอ่าอ่า
ม มาทานกันได้อร่อยทุกอย่างครับ
ครับ
อืม
เผื่อมาทักทงทักทายได้เจ้าของร้านอาจจะอยู่ก็ได้
ได้ฮะ ได้ฮะ
ครับ
นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะสองหนุ่มลิปตาพี่คัตโตะแล้วก็คุณแดนนะครับขอบคุณ
ครับผม
ครับ
มากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากฮะ
เธอคงไม่รู้ว่ามีหนึ่งคนที่เขาอยู่ตรงนี้เธอคงไม่รู้ว่ามีหนึ่งคนที่เขานั้นรอและมองอยู่เขาจ้องอยู่และคอยเธอหลบสายตาฉันเองไม่รู้ว่าเธอมีใครที่จะมากับเธอไหมฉันเองไม่รู้ว่าเธอมีใครที่เธอนั้นรอหรือคอยอยู่หรือรออยู่ฉันก็อยากจะและในคืนนี้ ที่เราได้มาพบกัน ที่ฉันได้มาพบเธอ ไม่รู้อะไรที่ทำให้ได้เจอและต่อจากนี้ เราอาจไม่ได้พบกัน และฉันไม่รู้ว่าฉันจะไปหาเธอได้จากที่ใด ถ้าหากจะขอลองคุยกับเธอ ได้ไหมก็ยังไม่รู้ว่าเธอเองจะคิดเช่นไรก็คือความรู้สึกจริงที่เกิดจากข้างใน ถ้าเธอไม่คิดอะไรก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเธอก็ได้เพื่อนแต่หากจะขอลองคุยกับเธอ ได้ไหมก็ยังไม่รู้ว่าเธอเองจะคิดเช่นไรก็คือความรู้สึกจริงที่เกิดจากข้างใน ถ้าเธอไม่คิดอะไรก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเธอก็ได้เพื่อนเพิ่มอีกคน
ช่วงหน้า อัปเดตกระแสนิยม พบกระแสการถ่ายภาพซ้ำที่เดิม ไอเทมใหม่ของ Icon Pop Art และอัปเดตการทำงานโปรเจกต์ถ่ายรูปโมเดลจิ๋วในช่วงกระแสนิยม
เงิน ห้าร้อย บาท ซื้อความท้าทายให้ชีวิต ซื้อความสนุกบนทะเลเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซื้อโชคดีเที่ยวมาลดีฟฟรีสี่คน เทศกาล Super Big Holiday หนึ่ง มีนาคมถึง สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ที่สวนสยาม โลกแห่งความสุขสนุกไม่รู้ลืม
อิ่มอก ฤดูร้อนน้ำกระชอน อกร่องทองหวานหอมไม่เป็นรองแกล้มข้าวเหนียว